พามาทำเมนูสร้างงานสร้างรายได้กันได้นะครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวนน้ำจิ้มรสเด็ด ซีซาร์ลงตัวสุดๆครับ เมนูนี้มาเริ่มกันเลยครับ กระเทียมนะครับรากผักชี พริกจินดาเขียวน้ำตาลทรายครับ เกลือป่น น้ำมะนาวครับ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า น้ำต้มสุกนะครับ ใบสะระแหน่ และใบโหระพาครับ แล้วเราก็เริ่มปั่นทุกอย่าง ในส่วนของน้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วครับ มาตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยแล้วก็กระเทียมสับครับ ตามด้วยเห็ดหอมที่นำมาแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับ แครอทที่หั่นเป็นเต๋าเล็ก เนื้อหมูสับครับ ลงไปผัดให้สุกเลยครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำตาลทราย พริกไทยป่นตามชอบเลยครับ ตัดสีสันด้วยซีอิ๊วดำลงไปอีกเล็กน้อยครับนำแผ่นแป้งเวียดนามมานะครับ จุ่มน้ำก่อน แล้วก็นำไส้เนี่ยลงไปวางตรงกลางนะครับ ไส้เนี่ยเราต้องพักให้เย็นก่อนนะครับ แล้วก็นำผักกาด